ค่ะ ค่ะก็จริงๆดิฉันเองก็มีข้อคิดเห็นนะคะว่าในแง่ของการใช้มาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าการใช้เนี่ยถ้ารัฐบาลจะใช้เนี่ยจะเป็นการก้าวล่วงอำนาจศาลหรือเปล่า แต่ในส่วนตัวเนี่ยเราไม่เห็นด้วยตั้งแต่ต้นแล้วนะคะก็ได้มีการเรียกร้องขอความเป็นธรรมไปหลายครั้งอย่างที่เรียนว่ากระบวนการต่างๆวันนี้ก็ทุกคนก็เห็นว่ายังอยู่ในกระบวนการของศาลอาญายังไม่จบกระบวนการของเรื่องของการเรียกค่าเสียหายในแง่ของแพ่งนั้นก็ควรจะต้องหลังจากที่รู้ผลจากคดีอาญาอันนี้เราก็ได้เรียกร้องตั้งแต่ต้นมาแล้วนะคะแล้วก็ ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนมาตรา สี่สิบสี่ หรือการใช้คำสั่งอำนาจทางการปกครองก็ตามจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นการที่รัฐบาลจะใช้อำนาจในฐานะของการเป็นคู่ขัดแย้งของดิฉันซึ่งจริงๆแล้วก็ควรจะให้ศาลก็คือศาลแพ่งเป็นผู้พิจารณาจะจะเป็นการเหมาะสมกว่าค่ะ ค่ะก็เรียนว่าเราทำอย่างเต็มที่นะคะต้องขอบคุณทั้งกำลังใจทุกท่านจากพี่น้องทั้งทางบ้านนะคะที่ส่งกำลังใจให้แล้วก็รวมถึงทุกคนที่มาให้กำลังใจที่หน้าศาลรวมถึงทุกคนที่มาให้กำลังใจ ดิฉันเองก็ทำอย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็ถือว่าเราทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วก็กำลังใจก็ยังมีอยู่เต็มร้อยค่ะ
นายกครับเมื่อปลายเดือนก่อนทีมทนายความได้ไปยื่นให้สอบกรณีข้อมูลรั่วไหลตรงนี้ฮะ
ค่ะ
อันนี้ที่ที่ไปยื่นก็คือต้องการที่จะให้ความเป็นธรรม
ค่ะก็เรียนว่าในเมื่อ คณะกรรมการรับผิดทาง สอบรับรับผิดทางทางละเมิดนะคะก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการสอบแล้วก็ทางประธานกรรมการก็บอกว่ายังเป็นเรื่องของความลับแต่ดิฉันเองก็ไม่เข้าใจว่าทางฝ่ายค้านนะคะ มี ทาง มามีข้อมูลนี้มากล่าวได้อย่างไรก็เราก็ถือว่าถ้าข้อมูลต่างๆนั้นมีความเป็นกลางมันก็ไม่ควรที่จะรั่วไหลออกไปอยู่คนข้างนอกเพราะว่าทั้งหมดขั้นตอนยังไม่ไม่สิ้นสุดก็ขอความกรุณาค่ะอย่าชี้นำการตัดสินใจของคณะกรรมการเลยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างนั้นก็อยากให้พิจารณาด้วยความที่ไม่มีการกดดันถูกกดดันจากสังคมแต่พิจารณาบนจากเนื้อหาข้อมูลแล้วก็ข้อเท็จจริงค่ะ ค่ะ ก็จริงๆวันนี้ที่ได้ยินเนี่ยอาจจะเป็นความคิดเห็นอยู่ยังไม่ได้เป็นข้อสรุปที่ชัดเจนใช่ไหมคะเพราะว่าก็คงอยากรอข้อสรุปให้ชัดเจนก่อนแต่ก็อยากตั้งข้อสังเกตว่า ต้องอยู่บนความพอดีอะค่ะแล้วก็อยู่บนความที่พี่น้องประชาชนสบายใจในเมื่อทุกๆคนรับในเรื่องของรัฐธรรมนูญแล้วกฎหมายลูกต่างๆนั้นก็ต้องพิจารณาตามเนื้อหาและเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญค่ะ
ครับ